เต็มโอ้ยบอลบอลอุ้ยนี่เขาไล่ครับสวัสดีเขาไล่ เร็วๆบอลหัวดิหัวดิลูก มันดึบเลยนะลูกหัวดิหัวดิลูก ไปละไปละ
Jeg kan mærke, at alt saltet kommer ind i.
ว้าวดึกดีโอ้ โหหัวหน้าเผาหัวหน้าเผา สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผ้านุ่มๆ โอ้ยสื่อขากล่องไม้มันเป็นแนวใดน้อยเนาะอย่างนี้เหรอเนี่ย วันนี้ผ้านุ่มๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแดงค่ะ วันนี้ผ้านุ่มๆโอ้ยขากล่องฝึกขากล่องใหม่สื่อขากล่องใหม่อีกแล้วพี่น้อง วันนี้พาหนุ่มๆ เพิ่นสิมาหวายน้ำกันพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับระบบอล อุ้ย
ฮะ สวัสดีครับ
อัน ได้แต่ถังมาลืมมีดอุ้ยมาปลากระเทียมถ้าบ่ได้เก็บกระสีผ้าพ่อแม่พี่น้องเขาเจ้าสิพากันมาลงทะเลพ่อแม่พี่น้องจ๋า
สวัสดีครับ เอ๊ะ ทำยังไง
จับตรงนี้เลยนี่จับตรงนี้ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสิพากันมาลงทะเล ซื้อใหม่นะเนี่ย
ลิป
เพิ่นสิพากันมาอาบน้ำพ่อแม่พี่น้อง
แม็ก ไม่รู้
แต่ว่าแพทเดี๋ยวแพท อาบน้ำดีสวิมเนี่ย
อีเบอร์
เบล
มันมันไม่ตรงอ่ะมันเลย
เนี่ยให้แม่เฮ็ดเองว่าแม่ต้องเรียนรู้คือกันเพราะว่านี่มันต้องขึ้นอย่างนี้นี่ อันนี้ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยอย่างนี้นี่
Jo, men E U, det er altså alle lande.
มากับพากันมาคำมามืดกลัวสิออกแต่บ้านได้แพทเก็บเงินเก็บสันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บนระวังเด้อพาสโปเด้อหุ่นรวดเด้อ แพทระวังขี่ม้าเด้อพี่น้องคนเขายางกับหมาเขาบ่เก็บมันขี่ม้าเต็มถนนหนทาง คุณนะหนุ่มๆวันนี้พาหนุ่มๆมาเข้าป่านะจ๊ะมาลงทะเลมาเข้าป่านี่ หนุ่มๆเต็มบ้าน <laughs> แต่ว่าแพทย์ก็สิให้เขาเจ้าอาบน้ำกันเดี๋ยวก็สิพายางเลาะทะเลยางไปเบิ่งปลากระเทียม ลืมมีดได้จังใดได้แต่คุมานี่พี่น้อง เงือดตะของหลายทั้งเถื่อเมื่อยมื้อนี่เก็บเฮือนเบิดมือเบิดเป็น ก็เลยส่งเมื่อยๆ สีหนุ่มขาดอีกหนุ่มหนุ่มกับหนึ่งสาวเพิ่นบ่ได้มานำเพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานน้องพ่อยเพิ่นเฮ็ดงาน นะลูกชายหน่อยแพทย์ใหญ่กว่าหมู่ ลูกชายคนกลางอยู่ริมนั่นลูกชายหน่อยคนกลางแล้วก็น้องบอลแล้วก็แฟนแฟน
ฮะ
เอาหนูถืออันนี้ห้องหนูไป เดี๋ยวแม่จะเอาถังไป
Hvor skal du hen?
แม่จะไปดูป่ากระเทียม ไม่มีมีดก็เด็ดเอา สิพาไปเพิ่นไปเบิ่ง
Skal jeg komme med, eller hvad?
บ่บ่ หนูสิไม่หนูสิไปน้ำติหนูบอาบน้ำติ
แม่กับเบื้องหน้ามันก็เห็น
ย่านหนาว <laughs> อันย่านหนาวก็บ่ต้องอาบ
กูอยากอาบอยู่แต่มันแบบขี้ไกลนะรถ
อืม
แล้วมันก็สิเนียนนู่นน่ะน่ะ
อืมก็แล้วแต่
นั่งดูเขาก็ได้ ไปปะ
เนาะ ก็ไม่ต้องอาบก็ได้ก็นั่งอยู่นั่นแหละ เบื้องต้นนั้นมีเห็ดบ่บกะบ่มีดอกมั้ง
ว่า
ได้ได้ บอกนี่
Er det derude, hva'?
Nej.
Det er
Det er det.
Ja, det er
Så skal vi til Gentofte.
แต่น้องบอลเพิ่นก็สูงนะพี่น้องเพิ่นสูงเกือบซ้ำเขาเจ้า
Skal vi prøve her, eller hvad? Eller skal vi længere ud?
Hvor har du?
ออบเทีย บาแด้แด้บ่ดีห้าเดินได้ได้
Har det ikke, øh, hvad hedder det, bro der?
ย วิวงามค่ะ วิวสวยมาก ขาเหงาค่ะพี่น้องลูกชายน้อย ใหญ่ขลาดเห็นตั้งแต่ขี่มามันตัวน้อยๆหนึ่งชัดมา วันนี้ใหญ่ท่วมอ้ายสุกคนกันยังวะ
Ah, det tror jeg ikke vand i uh,
ทะเลยามมื้อแลงพี่น้อง สวยงามลมกับว่าแห้ง พ่อใหญ่นี่มักเฮ็ดหยังแปลกๆดอกมักพายยามนี่แต่เพิ่นล่อแพทย์เบิดมือมื้อนี้ก็สิไปโทษเราก็บ่ได้โทษตะของนี่ล่ะ ความจริงแพทย์ว่าสิพาอัน พี่อัน เอฟ ซี คนหูจักอยู่ไกลๆเพิ่นปะเขาปลากระเทียมแต่แพทย์หังบ่ว่า
Den er, ja.
ไป
Øh, har I læst, at øh, ikke så langt fra Vejle har jeg fundet en masse guld, ikke?
What? What?
Ja.
Hvad?
Nej,
Hvad?
guld.
Guld.
Guld. I, i vand?
Ikke så langt. Jeg tror, det er
อุ้ยอันนี้ดีแห้งบอลดี
Meget.
ตัวนี้ดีมากเลยเนี่ย มันนิ่ง มันนิ่ง มันนิ่งมาก เออ ดีดีดี
Nej, nej, det, det var guld.
Oh my god.
เนี่ย นิ่งครับ กล้องนิ่งดีแห้ง
Er det missing? Det tager jeg hjem.
สุดยอด
Jeg tror, det gør lidt ondt at hoppe i derfra.
De har taget vores brød. Ja. Ja, det bliver godt.
อุ้ยสวยแห้งพ่อแม่พี่น้องจ้ะ น้ำทะเลสวยมาก ปะการัง ไปเที่ยวทะเลกันไหม แต่ไม่มั่นใจว่ามีหอยแมงภู่ไหมแถวนี้มันบ่มีดอกหอยแมงภู่ถ้ามีมีอยู่ทางพุ่น น้ำใสเพื่อนพี่น้องเบิ่ง น้ำใสสุดยอดเนาะ เอาเวมสแกนเนอร์อีเวนต์
Alle sammen, ja.
Jeg har ikke. Altså,
Det laver maveplasker.
Hvad?
<clears throat> Maveplasker.
Nej, vi bare går sådan.
Ja.
Er I klar?
Det var
<laughs> ว่ามันถามผอมยังแป๊บหนึ่งมาสั่น
Okay.
Wow, det er det.
Amen.
Mor, du nød også, mor.
ไหน
Nå, er det stop? Ja.
Skat bare hop.
Hop i, bare med tøj på.
Ja, ja, ja.
Med tøj på, hva'?
Ja, ja.
Nå.
Kan I ikke skifte?
Ja, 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 ja.
<laughs> เรากระโดดลงไปเลย มันหนาวเด้อพี่น้องว่ามัน นี่
Det var rart nu.
แต่ว่าคนอยู่นี่เขาว่ามัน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 ดีต่อสุขภาพ
Otte.
ดีต่อสุขภาพ
Det er fint nok, ja.
Kom, Nikolaj.
Det er næsten for varmt.
Men hvorfor, hvorfor er vandet egentlig så koldt, når
Og hvor mange, hvor mange
luften den er kun ti grader, og så vandet?
Fordi det tager lang tid.
Er det ikke også der er salt?
Hvad tid der?
Det er strand.
Jamen, hvorfor føles vandet meget koldere?
Fordi det er ligesom en batteri, ikke?
What?
What?
เนี่ย
Ja, men den tager lang tid.
อ่าลูกชายเพิ่นสิอันนี้โยนนี่เด้อพี่น้อง
Komme ned.
ปิ้วโว้ นั่นเด้อพี่น้องนั่นลงไปมองหามองวงกลมน่ะ
Wow. <laughs>
<laughs>
Er I klar, Nikolaj?
โอ้ยน้ำงามคัก พ่อแม่พี่น้องเนาะ สวยงาม มาก
Nej, så bare hop. Eller vil du hellere... Tror du, det dyber derovre, eller hvad?
Nej, det tror det er fint nok, ikke der?
Hvad?
Er det ikke fint nok?
Mm.
Hvor mange minutter skal det være derinde?
Nu siger to.
Kun?
Okay.
Eller vil du... Sidste, sidste gang.
Skal I bare svømme hjem?
เอาพอไหม
Sidste gang med Nikolaj, han... Jeg siger til ham, kom, jeg, jeg var i...
ว่าอีแห่เอาซิสกลางนายอันซื้อ
Nej.
Fredericia.
Det var så jeg. Er det ligesom en vikingbåd, der kommer der, hva'?
Hvorhen?
Ja.
ตู้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องโอ้ลูกชายโยน
Oh my god.
หลังวะ
Ja, men den må ikke, det var en dårlig ting.
อืม เสียนว่า ฟินนินกู้อิน
Hej, Nikolaj.
Ja.
เพิ่นสิหาก้อนหินโยน แลนลงน้ำพ่อพี่น้อง
Det var bare
อันลูกชายแพ้คนนี่ขาวจนดอน
Ja.
<laughs> ขาวจนดอน ขาวกว่าหมู่กว่าพวก
Nikolaj, det er der tabt noget der, hva'?
พุ่นนะผู้บ่าวพี่น้องผู้ บ่าวสองบ่าว
Og hun har noget engang nu.
เอาสิเป็นหยัง
Der skifter.
โอ้แม่หนูสิเปลี่ยนเสื้อผ้าเพิ่นว่า
Ej, ved du hvad? Det er Somalia alligevel.
I Somalien.
Ja, godt.
Hvad er det for noget?
Afrika, ikke?
Nå.
Hvor, hvorfor er det Afrika?
For det er sådan ting sådan der, ja. Og det er varme. Som om vi er i Somalia. Ja. Og der kan jo vist forbi her.
Den er god, skat. Prøv kig, prøv kig.
Hvad er god? Ikke det samme som den anden?
Uh. Nej, den, den, den her styrer, de, de styrer ikke sammen. Her er et eller andet knap.
Ah.
Så, prøv kig. Så. Den her, ikke også? Sådan. Så, buh. Jo, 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 men den er god.
Samme.
Nej, det er bedre, meget bedre. Prøv kig.
Åh, dygtig.
Jeg ved ikke nu.
Dygtig, dygtig.
Puh, puna, puna. <laughs> Hvem er det den der?
Hvad med?
Der. Der.
Ja.
Åh!
Hvem er det? Hvad mener du?
Nej, jeg mener, hvem har smidt den? Er det Mathis eller?
Hvad tror du? Hvem er det?
Ja, men jeg har set først en der, og så den anden der.
Den hopper.
De, de hopper? Okay.
Ah.
Skal jeg gå der og kigge på ham også?
Du har ingen kniv.
Nej, men vi...
Hun er klar, ja?
เอาเอามาลูก นิโคลายคือสิบ่ได้ไปเบิ่งดอกกระเทียมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
Du, du skal også lige være klar.
คือสิพาอยู่นี่ล่ะพุ่นน่ะผู้บ่าวโชว์กล้ามดูพุ่นน่ะวู้ยพี่น้องเอ้ยหุ่นหายกว่าฝรั่งพุ่นน่ะ <laughs> หุ่นใหญ่อามตามอยู่
Men øh,
Ja.
<laughs> ฝรั่งหน่อยๆแต่ว่าสูงยาว
Girl for dig. It is it's, it's a sign of sign from
Tsunami. Surfer.
huh?
Surfer.
Surfer, surfer. You want to surf too?
Den der.
พุ่นน่ะหัวหน้าทีมพี่น้องเอ้ย
Sæt, lad være.
<laughs> Siger, jeg siger du er ligesom chef har styr på det hele, ja.
Ja, jeg var vend dig om, ja.
<laughs> อย่าถ่ายฉันอย่าถ่ายนะ
Vend dig om.
Så sige, at din backside med backside.
เฮาบ่ต้องไปดอกเบิ่งกระเทียมพี่น้องมื้อหน้าจะสิพาไปเบิ่งดอก แต่ว่าคันคันขากลับแต่เพิ่นพาไปก็คันไปนำกันว่า
Okay.
มันมันไกลเติบมันมืดถ้าบ่บ่กล้า ย่างไปผู้เดียว
Men hvor, lang, hvor lang tid tager det til Vejle?
พุ่นน่ะ ทางพุ่น
Hvad mener du?
Ja.
Med bil?
Ja.
To minutter.
Ja.
To minutter.
To eller femogtyve minutter.
Ja.
Er du klar?
Jeg er klar, ja. Kom.
Ja.
Jeg skal lige skifte en bokser.
Og jeg har briller på her. Hvorfor siger du ikke, at jeg har briller på?
Så, fordi du kan ikke leve ude i Vejle, men.
Ah, nej.
Vejle.
พูด <laughs> หัวหน้าทีมพี่น้องเอ้ย
Det er ikke engang kaldt.
Er klar, ja? Kom, drenge.
พร้อมแล้วเพิ่นว่ามามาลูกผู้ชายเพิ่นว่าพูดพูดพูด
Jeg er på vej.
เฮ็ดหยังบ่อนก็ใส่ไปเลย
Det er ikke koldt.
เบิ่งน้องบอลมีปานอยู่ข้างหลัง
Kom.
Hvad med underbukser? Den bliver hurtigt ikke så godt.
<laughs>
Ikke tænk på det. Åh, mens laver du med
Ja.
Ligesom laver Mister Bean, hva'?
เอาหนึ่งสองสาม
Kom, Nikolaj, kom.
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
Nikolaj er altid det sidste. Ah.
Ja, det var altid langsomt.
<laughs>
Matching sokker. Er der bedre der, hva'? Så er det dybere der.
Ej, vi har ikke været dyb, men.
Så ligesom der har været en øh, løve her, prøv at se.
Lyver.
Den er den er god.
Løve.
Ja. เพิ่นโยนนี่แหละเด้อพี่น้องเอ้ยพูดพูดโอ้พี่น้องพูดพูดนะพูดนะไปปากย่างไก่บ่มังแม่เด้อช่อดู
en, to, tre, fire, syv.
พูดนะเห็นชัด
syv hundrede og halvtreds.
สู้นะเห็นชัด <laughs> เจ็ดร้อยห้าสิบเมตร <laughs> บ่ค่อยขี่โกงเลยลูกชาย <laughs> ขี่โมแถมอันบ่ได้เอิ้นขี่โกงโมนิดๆเขาว่าอุ้ย
Jamen, det var,
พี่น้อง จ้า
hvor mange i vandet så tilbage igen, så færdig.
สุดยอดอีหลีเลย เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปเด้อกลับกล้องถ่าย
Det, det var bare helt vildt, det var.
otte stykker slower. Hva? Nemmere end at,
Oh, let's go.
ถ่ายรูปนัก น้อย
det er nemmere end at stå og fryse.
I make it.
มื้อนี้พามาเล่นทะเลเด้อพี่น้องบรรยากาศดีสวยงาม
Kom, Nikolaj.
มาแล้ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Øh, nu har jeg været i vandet.
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
Jeg har,
Ja, den fuld.
พุ่นน่ะ
jeg har været i.
หนุ่มๆเต็มทะเลพี่น้องเอ้ยมาเด้ อ
Nu har jeg været i.
Det var det.
<laughs>
<laughs> มันแกล้งน้องเพิ่น
Okay, det var helt ned, eller hvad?
โอ้ยเตรียมถังมาอย่างดีว่ามันอย่างถังนะบ่ได้เตรียมมันได้ดอกพี่น้องแพทย์น่ะลืมคักลืมแน่เพราะว่าถังน่ะไปซื้อมาใหม่
แม่มันปวดแม่ปวดมากๆเลย
ไปซื้อถังมา
โอ้
มันปวดบ่ลูกมันเย็นบ่เพิ่นบ่ไหวพี่น้องเพิ่นเย็น
Varmt vand nu i dag.
Ja. <laughs>
<laughs>
Så du?
Hvorfor har jeg ikke min Crocs med?
Jeg er fan. Så har jeg altid en flaske.
Kom, Nikolaj.
ความคิดของเจ้าน่ะตัว
Kom der!
Det er din idé, ja, du ser vi skal ud og svømme.
hundrede.
เป็นย่านน้ำกันน้ำมันเย็นเสร็จแล้วพูด
Ja, du har talt ned på hundrede og halvfjerds gange nu.
แม่
<laughs> บ่ไหวก็บ่ต้องลูกแม่บ่ได้บังคับเลย มันสิบ่สำบายเอา
Jeg skal lige tage den deroppe. Dybere det der.
พูด ย้ายมองแล้วพุ่น
ไม่เหมือนเดิมเลยแม่เอ้ยน่ะไม่ต้อง
เขาวอร์มร่างกายก่อน warm up warm up
Ja, lige tyve sekunder før. Okay, okay. Jeg skal bare lidt
ฟู
gå ud i det hurtigt.
Hvad?
Jeg skal bare hurtigt gå ud i det.
Hurtigt ind, hurtigt ud.
Det er, det er meget koldt.
Ja.
Det er ondt i mine knæ, ja. Hvad?
Jeg jeg har også sådan i mit knæ.
อะไร ก็บ่ต้องอาบไง
ตอนนั้นเราทำได้ ตอนนั้นเป็นหิมะ เป็นน้ำแข็งเราทำได้
อ่ะแล้วทำไมหนูไม่ลงอะตอนนี้หนูไปยืนแอบอะไรตรงนั้น <laughs> หนูทำได้แต่ว่าหนูไปยืนแอบ
Skal vi tage derhen?
Vi skal lige den her bil.
Vi venter lige på ham.
เว้นแต่พอเว้ม ฮะ โยมมาทันโกได้เอาเช็ควะ
Han tjekker lige, om det er dybt der, så det mindre, der det,
นอ ลูกชายกลางพุ่นย่างไปเช็คน้ำอยู่พุ่นพ่อพี่น้อง
Hvor langt skal man være for at komme ind nu?
เห็นนิ่งๆอย่างเงี้ย น่าเล่นอย่างเงี้ยมันเล่นไม่ได้นะพี่น้องมันหนาว หนาวคักเด้อ ฮู้แฮเด็กกอด
Ja,
Kom.
เก็ตวิได้วะอืมคือง่ายแล้วพี่น้องง่ายไปผมพุ่นมาสั่น ไปกับไปเห็นตัว เยอะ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 
Håndklæde med.
Hvem går først? Hvem går først? Hvem er
Håndklæde. Hvad?
Hvem er vand først?
Det er mig eller dig?
Jeg går først så.
Åh, han er i nu. Kom, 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 kom.
เอาแต่ห้อนเคอไปลูก
Hvem er det her?
อ๋อเดี๋ยวรีไม้แต่เองชิงได้ โอ้ยกูก็บ่ไปดอก เพราะว่าบ่ได้ไปแล้วพี่เทียม
มึงโดดลงไปเลยใช่ไหม
ย่างไปบ่อยากไปผู้เดียว
มันมืดแล้วไม่จะคนเดียวทำไม
อ้ายปูพี่น้องเอ้ยนี่
ใส่
นี่
Er det du, hva'?
ดื้อดิ
Vent lidt.
มันจะอยู่แล้วลูก ดื้อ
Hva?
<laughs> เอา <laughs> เด็กๆ น้ำนี่น้อยน้ำขึ้นมาหอดผีได้พี่น้อง
ว้าว แม่กลับไปบ้านหนูจองห้องน้ำก่อนเลยเนี่ย
อืม บ่ทันได้หอดใส่จองห้องน้ำแล้ว เพิ่นสิอาบน้ำ เอาว่าสันสีภาพมาพี่น้องยาม ยามไปจ่อปึงขนาดทะเลน้ำว่าเพิ่นขึ้นแล้วไปเนาะอยู่นี่มันมีขนาดทะเลอยู่กอ สองกอนี่ล่ะ เขามาเฮ็ดสะพาน ไว้ให้คนยางไปนั่งเนี่ยยามแล้วก็เขาก็มานั่งกินข้าวอยู่นี่
เออจำได้ไหม แต่เขายังไม่ทำนี่เขาก็ทำแค่ตรงนี้นี่
ตะกี้เขาพันได้เฮ็ดนี่หอดนี่
เออ
ไปไปพากันไปอาบด้วยสิยางอุ้ยจะมันงามพี่น้องเอ้ย
มาดูวิวดิ
ใช่ไง วิวร้อยล้านเลยก็ยังว่าพุ่นนะ
Oh my god.
วานู
Oh my
Ej, det er ikke normalt, det her.
Jeg prøver først, eller hvad?
Hvad?
เพิ่นย่านหนาวกัน
Hva?
Ja.
Det er ligesom kniv, ja.
วิ อะไรติ คือมีดบาดนี่ล่ะเพิ่นว่า พุ่นน่ะผู้บ่าวบอลลงไปแล้ว เสียดูบอลโอ้ย
Hvordan er I, eller hvad?
ลูกเต็มโอ้ยบอลบอลโอ้ยนี่เขาไล่ครับสนี่เขาไล่
<laughs>
เร็วๆบอลหัวดิหัวดิลูก มันดึบเลยนะลูกหัวดิหัวดิลูก
Hvor skal han hen?
Under med
ฮันสเกนได้อะ
Ah.
ผู้หนึ่งเตรียมผาไปทาพี่น้อง เด็กตีเด็กตีผู้แห่ผู้แห่
Nej, bare.
เพิ่นอายุซ้ำกันบ่แม่นอ้ายแม่นน้องเด้อพี่น้องอะนะน้องบอลกับลูกชายกลาง เพิ่นอายุซ้ำกัน อู้ย ผู้แห่
Er det ikke varmt?
เก็ดบาฮอบเนอะ
Ej, det er for koldt, det her.
Nej, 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 nej.
Jeg er næsten lige. Øj, nej, nej, det er ikke normalt, det her.
ครับครับ
Ikke normalt, mand.
ลงไปสองรอบพี่น้อง ลงไปสองรอบสามรอบก็บ่ฮอดน้ำจักเทื่อมันบ่ปกติมันว่าโอ้ยเงือดหลาย เงือดแม่น ลูกชายน้อยไปแล้ว
Det er noget koldt.
Dygtig, Bon.
เออ
Oh,
Og så kunne jeg tre mere gange.
ikke normalt, hva? Tre mere gange.
Ja, det begynder varmt lige nu.
Ja.
Det er bare ned, og så kom op, det er varmt.
Ja, ja.
Og nu er det
Warm up, warm up. บ อม
Bare hop i, Nikolaj.
Ja, hvorfor gør du ikke så?
No, no.
Spring derind.
Kom, Nikolaj.
Hvor dybt er der?
Nej, det er jeg.
<laughs> Jeg tror det hvor mange var mere end hundrede.
hundrede meter, hva'?
Hvor meget jeg ved.
Nej.
Det er sådan fem meter.
Nej.
Eller to.
To måske.
To.
Nej, tre halv.
Jeg er næsten nede.
Ligesom sidste gang.
Er det ikke nemmere bare at gå i og så op?
<laughs>
Ja.
Det tror jeg ikke.
Tag til, tag til dri, ja.
เอาลงไปเถอะลูกเอ้ย <laughs> ยังไงมาเบิ่งปานนี่ มันมาเองนะพี่น้อง
Tag også sangvejren.
นายนายนายสเก็ตละแว่ละแว่เอ้ย
Hop ned.
สเก็ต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 ฮู้เฮ้
Bag på din fod. Højre.
โอ้
Uha.
เลือดไหลบักลาอืม
Du går hjem.
Du kan gå ned.
ไปล่างเดี๋ยวจะชอดได้เหรอ
Ja.
พอดีฮันโก้ได้เหรอ
Okay, Nikolaj.
Du skal lige være klar med mit håndklæde. Ja.
Kom så, Nikolaj! Woo!
<laughs> ไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง
Okay.
Så.
Hold lige.
Now there's no way back, dude.
Hen nu.
What?
One bago hvad din fod, ja?
Du ved det godt om.
Okay.
Her, her, jeg har toiletpapir her. Bon, ah. Bon.
Bare vent lidt. Bare vent, jeg skal ikke noget.
Du skal være klar, for jeg svømmer alt for hurtigt derhen.
Jamen, skal, nej, når skal du svømme tilbage? Hvorfor går du ikke bare i, og så ned med hovedet og så op?
<laughs> อาย อาย
Så dør jeg.
อายอายเพิ่นผู้ใดลงเพิ่นก็เตรียมบอกคนดูว่านางบ่ลงเด้อพี่น้องนางบ่ได้เตรียมเสื้อผ้ามาหนึ่งอินชูไทยหนึ่งสองสามนี่ขออะไร
Skal se nu så sammen, Nikolaj.
Nikolaj.
หนึ่ง
Nyn,
สอง
som.
Nej,
สาม
tal fra ti.
<laughs> นับถึงสิบเพิ่นว่า
Nikolaj, du har fem sekunder, ellers så ryger håndklædet i vandet.
Ej, så går jeg også op med det samme.
Ja, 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 ja.
อ่ะ พับเพียลูก
Nej, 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 nej.
เอาเอาไปครึ่งหนึ่ง
Hvis den rører, hvis den rører, så slår jeg dig.
อย่าไปเบิด นี่เออ
Nikolaj,
Ja.
jeg viser dig igen, hva'?
น้องบอลบาดอย่างมัน
Kom.
Kom.
Ah, jeg tror på min kære sang,
เอาอ้นสุเหยียบตีนเราพ่อพี่น้อง
Her. Kom op, Nikolaj. Jeg skal vise dig.
Nej, nej, bare kom ned.
Ja, kom jo må gerne ned. Det kan godt være to der. Er det? Huha, huha.
You ready?
Jeg skal på morgen.
<laughs> Nikolaj.
ฝุ่นต้นโตแตกเบิด
Skal jeg sådan her, Nikolaj?
Ja, jeg kan snart, snart ikke holde det her håndklæde mere. Det er alt for tungt.
Ja.
เอาหนึ่งสองสามไป
Jeg har så ondt af dig.
Han kan godt stå der, hva'?
Altså.
Ja.
Pas på, ja, bon, måske du ikke eller andet skarp dig der. เอาบ่ไหวอีกบ่ลูก พอแล้ว
Okay, okay.
แม่หนูว่าเดี๋ยวผมตายเลยแหละ
Nu skal det.
เลือด เอานี่ เอานี่ไปเซ็ตเลือด เลือดไหลจะไปถึงหยังบาด
Det er ikke så koldt længere.
เอ็กเมียวะ
Jeg kan ikke mærke noget.
<laughs> คือสิบ่ไหวดอกพี่น้องเพิ่นแซ่อยู่ในน้ำสั่นล่ะ
Okay, Nikolaj.
ไปละพี่น้องไปละไปละ
Jeg kan mærke, at alt saltet kommer ind i mig.
Salt?
Saltvand.
Nå.
เส้นไป
Okay, så er det under.
Du har heller ikke været bad i dag, så.
Nej, svømme, eller hvad?
Ui, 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 ui.
Dygtig.
Du kan ikke også under med hovedet, eller hvad?
Han giver ikke.
Skal jeg gøre det
Nej, ja, gjorde du det, eller hvad?
Nej, det har han ikke.
Nej, nej.
Nej, nej, nej.
Nej, det kan jeg gøre, fordi det er ligesom, jeg har ondt i ørerne. Så mine ører, det lukker det.
Det er smart.
Hvad?
Det er kun en.
Kan, kan det være?
หัวหน้า หัวหน้าทีมไปอีกแล้วพี่น้อง หัวหน้าทีม หัวหน้าทีมโหหัวหน้าเผาหัวหน้าเผา Hvad gør sammen som Nikolaj
Det er godt.
Hvordan gør du, Nikolaj?
Træk vejret. Hvor mange gange?
tyve minutter, så gik han.
อ่ะ en to tre nu. Nej.
Uh.
Skat. หนึ่งสองสาม nu.
Om sommeren, ja. หนึ่งสองสาม hva'?
Ja, หนึ่งสองสาม så bare gå.
De har, hva'?
เรานับได้เลย
หนึ่งสอง
สองสาม Han sigerสี่ห้าสี่ห้า ดี fem seks
Man kan godt besvime, ikke?
Ja,
fire fem.
det kan man godt, ikke?
Besvime?
Ja. Så er det måske minus to.
Nej, det der.
Ja.
Nej, det er sådan fem grader måske.
Nej, jeg tror, det er måske otte eller ni.
Ja, same, same. Der er ikke nogen forskel. Det var
Skal vi ned igen, eller?
Nej, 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 nej.
Nej, min hoved skal lige ned, ja.
Kan jeg ikke mærke, min, kan jeg ikke mærke mine ben mere, ja?
Det er godt.
Så kommer du op. ไอ้จักองศานี่ลูกบ่มั่งกายเนาะ
Måske to grader.
ชู้กายอ่ะคุณ
Der.
สององศา เราบ่ลงดอกเสื้อโลดแล้วว่าน้ำเข้าหูเราแล้วว่า
เอ้าก็ลงกับเขาหน่อย
Sker eller hvad?
Der er kidnap nu, nej.
Hvad?
Der er kidnap.
Kidnap.
เล่นอยู่หั่นแหละโอ้ย
Jo mere du er derinde, jo mere det, det går ondt, ja.
หัวหน้า เผาเอ้ยหัวหน้าเผาหัวหน้าเผาบ่ได้เรื่องเลยว้าวดึกดีโว้ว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 หัวหน้าเผาหัวหน้าเผา <laughs> มันดีดน้ำเสียมาถือแพทย์อันนี้พี่น้องไตเพิ่นน่ะคักเติบอื้อหือ Dygtig skat.
Lige hovedet under.
Yes, sir.
Dygtig skat.
Kom over.
Kom med.
Det er ikke, det er ikke så koldt, når man kommer op.
No.
Jumping อ๋อ de ser kan man ikke hoppe สิก็ De ser kan ikke hoppe her. De farlig
Ikke dybt nok.
เนี่ยไปพ่อแม่พี่น้องเสียฟ้าเวนมาบอนดูบูเลยอีกเกน
Farvel.
ฟ้าเวนสวัสดีครับ ไปแล้วเด้อพี่น้องจ๋าอยู่ดีไม่แห้งสุภูทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ ไปพาหนุ่มๆมันนี่พาหนุ่มๆมาเล่นน้ำ